ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉาเปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยสอง สันนิษฐานมนาจะไม่เกิดสังสยะท่อนแรกแต่รูปาจะเกิดท่อนที่สองรูปาก็จะไม่เกิด เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐานมนาจะไม่เกิดก็ต้องมีแต่ปัจฉิ ในฝั่งปัจจุบันเท่านั้น ภูมิที่มนาจะไม่เกิด ในนามการสามปุคละไม่มี ไม่มี จากนั้นเราก็ไปดูสังสยะท่อนแรกซึ่งต้องการองค์ธรรมที่แต่รูปาจะเกิด องค์ธรรมมีแค่ปัจฉิสามรูปาจะเกิดไม่ได้ ท่อนที่หนึ่งก็ไม่มีคำตอบ ก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น ได้ปัจฉิสาม ปัจฉิสามก็คือกามสองขารูปสองขาอรูปสองขา กามรูปถ้ามาด้วยกันเราจะเปลี่ยนหรือรวมเป็นปัญจ อรูปก็จะเปลี่ยนไปเป็นจตุ แล้วก็จะแยกขาขาเกิดต่างหากขาปรินิพพานต่างหาก ขาเกิดก็จะได้แก่ติหนึ่งพ้นเสขะสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการะ จตุโวการะภูมิปัญจโวการะภูมิ ส่วนขาปรินิพพานก็จะได้แก่อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ เราก็จะมาอ่านพร้อมกัน ยัสสะวาปนามานายตนังโนปัจฉิสติตัสสะรูปายตนังโนปัจฉิสติติ หรือว่ามนายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดรูปายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันตยบทได้แก่ ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมาภวิกะซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ จะลืมเอาคำว่าตัตถะตรงนี้ออกไม่มีคำว่าตัตถะเพราะว่าเป็นปุคละ ตัตถะเราจะใช้ ในคำถามของปุคโลกาสะหรือโอกาสะที่จะต้องมีตัตถะ